อิอัมเมสุตังเอกังสัมยังภะคะวะภารานสิยังวิหารติอิสิปตเนมิคาทายตัตระโคภะคะวะปัญจวัคคีย์ปิขุอามันเตสิทเวเมภิกขเวอ ันตาบาปชิตเตนนเสวิตาพายโจายังกาเมสุขามาสุขาริกานุโยโคหินุอาคามวะปุถุ Chaniko Anariyo Anatasan Ito Ayo Jayang Arakilamata Anuyo Ako Ato Ako Anariyo Anatasan Ito Ete Te Bikawe Upo Ante Anupakam Mama Chima Patipata Tata Kate

การณียานักการณียูปัสสมายอภิญญายาสัมปัวธายนิพานายสังวาตติอเยเมวะอริโยะอะังกิโกะมาโคะสยะทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกับปะสัมมาวาจาสัมมา กามตัวสัมมาอาชีวุสัมมาวายามุสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสปีคะเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักุกรณียาการณียูปัสสนายะอภิ ยิยาญาสัมปัวทายานิพานายสังวัตดิกิธังโูปนนภีเขวทุขังอริยสัจจังชาติปิทุขาชราปิทุขามรณะบิทุขังโสกปริเทวะทุขะทัวมนาสุปายาสาปิทุขาอ ปิเยหิสัมปโยโคทุโคปิเยหิวิปโยโคทุโคยามปิฉังนลปติตามปิทุขังสังขิเตนะปันจุปทานัขันธาทุขาอิทังโคปนาปีกะเวทุขสมุทัยโยอริยสัจจังญายัง ตันหาปวนโนภวิกานันทิราคะสหกตาตาตรตาตราพินันทินีสัยยที่ตังกามตันหาปวตันหาวิปวตันหาอีทางโคปนภีกขเวทุกนิโรทุอริยาสัจโยตัสาเยวตันหายา เสสวิราคณิโรธวจาโคปตินิสกโคมติอนาลโยอิทังโคปนาปีคะเวทวคณิโรทคามิเนปฏิปตาอริยสัจยเมวอริโยอัฐานทิโกมาโคสยยทิทางสัมมาทิสัม स क อทางทูกขังอริยศาสตร์จันติเมผีคเวปุเพอนานุสุเตสุตามมสุจักคุงอุทปาธิญาณุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลกอุทปาธิตัมโขปนิทางทุกขังอริยศัส จัจปริญญาญาติเมปีคเวปุเพอนันตสุเตสุธาเมสุจักุอุทธปาทิญาณุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิตังโขปานิทังทุกทังอริยสัจจปริญญา ตาติเมปิคะเวปุเปอนันสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลกัวอุทปาทิอิทังทุกขสมุทโยอาริยสัจติเมปีคะเวปุเเอนัน อสุสตสุธรรมเมสุจัคุงอุตตปาทิยานังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิตังขคปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจงปะหาตาพันติเมปีกเวโหเปอนาโนสุตสุธรรม เมสุจากุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโผปนิทังทุกขสมุทยโยอริยสัจจังปะหีนันติเมพีเขเวปุพีอนนุสุเตสุธรรมเมสุจากุงอุทะ อุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิอิทังทุกนิโรธทอริยศาจจนิตเมพีกเวปุเพอนนโนสุเตสุธรรมเมสุจักุงอุตตปาทิยานังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิ วิชาอุทปาธิอาโลกออุทปาธิตังโคปนิตังทุกนิโรธัวอริยสัจจังสัจจิกาตาพันติเมพีคเวปุเปอานโนสุเตสุธรรมเมสุจักุงอุทปาธิญาณงอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปา ที่อาโลโกอุตตปาทิตังโคปนิทังทุกันิโรธุอริยสัจจงสัจิกตันติเมพีกเวโปเปอันนโนสุเตสุธรรมเมสุจากคุงอุทปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตตปาทิอาโลโกา ที่ทางทัวกันิโรธคามิเนีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภีกขเวบุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักุงอุทปาะทิยานังอุทปาะทิปัญญาอุทปาะทิวิชาอุทปาะทิอาโลโกอุทปาทิตังขคปานิทางทัวกัน นิโรธขคามินนปฏิปทาอริยสัจจานภาเวตาพันติเมภีกเวปุเพอนโนสุเตสุธรรมเมสุจักคุ้มอุตปาทิยานังอุตตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกะอุตตปาทิตังกปานิทางทัวกัน โรทคามินีปติปัาอริยสัจภาวิตันติเมพิกเวโปภเพอนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุนอุทธปาทิยานัมอุทธปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวกีวันจะเมพิกเว อิเมสุจตัวสุอริยัสัจเจสุเอวันติปริวัตังเววะสาการังยถาปุตังยานธาสนังนสุวิสุทังอะโหสิเนวตาวาหังปิกเวสเถวเกโลเกสมมาเกสพรามเกสัสมาณพรหมณิยาปชา ยสัตวเทวมนุสยายาอนุตรังสัมาสัมพูทิงขปิสัมพุทธปาจัญญาสิงยตัวจะโคมีภีคเวอิเมสุจะตัวสุอริยสัตเจสุเอวันติปริวัตตังทวัสสาการังยถาปูตังยานทาสนังสุวิสุ ทางอโหสิอะถาหังปิขเวสเทวะเกโลเกสมารเกสพระมะเกสสมณปรหมณิยาปชายาสเทวะมโนสายยาอนุตตรังสัมมาสัมปวทิงอภิสัมปวทวปัจัญญาสิงยานันจะปนเมธาสนังอุต dia aku pami modti aya man di Masya Diani punapa kita mau wajah pak atau panjawa Ki piku pakto pastiang apianttung Imasminja karena sering panjangman ayaah sama โกนทานญาสวิรชาวีตมลันธรรมจากภูมอุทปาทิยังกินจิตสมุทัยธรรมมังสาพันตังมิรธวธรรมมันติปวัติเตจะกขววตาธรรมจากเกปุ่มมาเทวาสะธรรมนุสเวสุเอตัมภคววตาปารานสี ยังอิสิปัตตเนมิคทาเยอนุตรังธรรมจักังปวติังปฏิวัติยังสมณีนวาพระมณีนวาเทเวนวามารนวาพระมุนาวาเกณจิวาลกัสมีิอุมานัง अट्टाँ वाच्टूना राजिका देवासा वे

สมญามานังเทวานังสาทตังสุด วัสุสิตาเทวะสัตวมโรรมนุสเวสุนตุสิตานังเทวานังสัตถังสุตตวานิมมานรทีเทวาสัตวมโรรมนุสเวสุนินิมานรตินังเทวานังสัตถังสุตตวารนิมิตา Wasa wati teva sadhamma nu aswe sa sum paranim สัทังสุตตวะพระมกายิกาเทวาสัตถมโนสสะเวสุงเอตัมปะกวาตาปารานสิยังอิสิปตะเนมมิคาทาเยอนุตรังธรรมจักังปวัตติตังอาปิติวัติยังสัมเนียนาวพระม ेन दे वा देवेन वा भारेण वा ब्राह्मणा वाक्येन चिह् लोकसमे อิติหเตนะคะเนนะเตนะโมหเตนะยาวะพระมโลกาสัตตุอภปัวคาทิอาจัตสัสหัสสีโลกาธาตุสังกามปิสัมปะกามปิสัมปะเวทิอาปะมานุจะโอรารโอปาโซโลเกปาตุระ โอสิอติกรรมเมวเทวานังเทวานุปวังอัตโผภาควะอุทานังอุทานิสิอัญญาสิวัตถะโภกุทาน ปัญญาสิวตัตโวคนทันโยติอิติหิตทางหายะสัมมาตัวโวณทันยะสัญญากวณทันโยตะเววนาัหังอาหวสี นะโมธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบุญใดบุญใดที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้ที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้เพราะบุญนั้นเพราะบุญนั้นและการอุทิศแผ่ส่วนบุญนั้นและการทิศแผ่ส่วนบุญนั้น ขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าทำให้แจ้งทำให้แจ้งโลกุตรละทำเก้าโลกุตระทำเก้าในทันทีในทันทีข้าพเจ้าข้าพเจ้าเป็นผู้อาภัพอยู่เป็นผ ยังต,ง, s <S ยงต้องท่องเที่ยวไปยังต้องท่องเที่ยวไปในวัฏฏะสงสารในวัฏฏะสงสารขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าเป็นเหมือนพระโพธิสัตว์เป็นเหมือนพระโพธิสัตว์ผู้เที่ยงแท้ผู้เที่ยงแท้ได้รับพยากรณ์ได้รับพยากรณ์แต่พระพุทธเจ้าแล้วแต่พระพุทธเจ้าแล้วไม่ถึงฐานะไม่ถึงฐานะแห่งความมารพักแห่งความ สิบประการแหมประการขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าพึงเว้นจากเวรทั้ง5พึงเว้นจากเวรทั้ง5พึงยินดีในการรักษาศีลพึงยินดีในการรักษาศีลไม่ก่อเกี่ยวในกามคุณทั้ง5ไม่ก่อเกี่ยวในกามคุณทั้ง5พึงเว้นจากเผือกตมดังกล่าวพึงเว้นจากเผือกตมดังกล่าวคือกามคุณคือกาม ขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าไม่พึงประกอบด้วยไม่พึงประกอบด้วยทิฏฐิชั่วทิฏฐิชั่วดึงประกอบด้วยประกอบด้วยทิฏฐิที่ดีงามทิฏฐิที่ดีงามไม่พึงคบมิตรชั่วไม่พึงคบมิรชั่วพึงคบแต่บัณฑิตทุกเมื่อพึงคบแต่บัณฑิตทุกเมื่อขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าเป็นบ่อที่เกิดแห่งคุณเป็นบ่อที่เกิดแห่ง คือสัทธาสติอิริโอตปาปความเพียรและขันติเพิ่งเป็นผู้ที่สัตรูครอบงำไม่ได้ ชอบงาไม่ได้ไม่เป็นคนข่าวไม่เป็นคนข่าวคนหลงมง,ง,ลงมงายคนหลงงมงายขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ฉลาดในอุบายเป็นผู้ฉลาดในอุบายแห่งความเสื่อมความเสือเส่อมและความเจริญและความเจริญ เป็นผู้เฉียบแหลมผู้เฉียบแหลมในอัตและธรรมในอัตและธรรมขอให้ญาณของข้าพเจ้าขอให้ญาณของข้าพเจ้าเป็นไปไม่คล่องขาดเป็นไปไม่คล่องขลาดในธรรมะที่ควรรู้ในธรรมะที่ควรรู้รดุดลมพัดไปในอากาศฉะนั้นประดุดลมพัดไปในอากาศฉะนั้นความปราปรถนาใดๆปรารถนาใดๆของข้าพเจ้าของข้าพเจ้าที่เป็นกุศลที่เป็น ขอให right ้สำเร็จขอให้สำเร็จโดยง่ายทุกเมื่อโดยง่ายทุกเมื่อค hmm> ุณที่ข้าพเจ้าคุณที่ข้าพเจ้ากล่าวมาแล้วทั้งปวงนี Hopefully ้กล่าวมาแล้วทั้งปวงนี้จงมีแก tamam> ่ข้าพเจ้าจงมีแก่ข้าพเจ้าทุกภพทุกชาติทุกภพทุกชาติ เมื่อใดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้แสดงธรรมเครื่องพ้นทุกข์เกิดขึ้นแล้วในโลกเมื่อนั้นขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากกรรมอันชั่วช้าทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสแห่งการบรรลุธรรมขอให้ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าพึงได้ความเป็นมนุษย์พึงได้ความเป็นมนุษย์ได้เพศบริสุทธิ์ได้เพศบริสุทธิ์ได้บรรพชาได้บรรพชาอุปสมบทแล้วอุปสมบทแล้วเป็นคนรักศีลเป็นคนรักศีลมีศีลมีศีลทรงไว้ซึ่งพระศาสนาทรงไว้ซึ่งพระศาสนาของพระบรมศาสดาของพระบรมศาสดาขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้มีการปฏิบัติธรรม เป็นผู้มีการปฏิบัติทำได้โดยสะดวกโดยสะดวกตรัสสรู้ได้พันตรัสรู้ได้พันกระทำให้แจ้งกระทำให้แจ้งซึ่งอรหัตผลอเลศซึ่งอรหัตผลอเลออันประกอบด้วยประกอบด้วยธรรมะมีวิชาเป็นต้นมีวิชาเป็นต้นถ้าหาพระพุทธเจ้าต่าหาพระพุทธเจ้าไม่บังเกิดขึ้นไม่บังเกิดขึ้นแต่กุศลกรรมของข้าพเจ้า กรรมของข้าพเจ้าต็มเปี่ยมแล้วเมื่อเป็นเช่นนี้ขอให้ข้าพเจ้าพึงได้ยานเป็นเครื่องรู้เฉพาะตอนอันสูงสุดเอินสัพเพสตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกขอพเ เกิดแก่เจ็บตายแ่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิน้นด้วยกันหมดทั้งสิน้นอเวรา,อา,วราจองเป็นสุขเป็นสุกเธอจองเป็นสุขเป็นส<ๆ>ุกเธออย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอย่า <g ül p> ได้มีเวรแก่กันและกันเลยสรรเพสตาสัตว์ตทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกท เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้น,น,นอภิยาปัจชา,า,ชาจงเป็นสุขเป็นสุขเธออ,เเอย่าได้บบแบบเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยสซาเพสตาสัตว์ทั้งห,าาหลายที่เป็นเพื่อนทุกข กิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นอานิคาจ์งเป็นสุขเป็นสุขเธอจะได้มีความทุกกายทุกใจเลยซาเพสัตย์ตายสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้น สุขีขัตานังปาริหารันตุาานตจงมีความสุกสขาสก,กายสุขใจมควารักษาตนาตให้พ้นจากทุกภัยทั้งสินงส้นเถิดท่นานท,ทั้งหลายที่ท่านได้ทุกทท ขอให้ท่านมีความสุขขอให้ท่านมีความสุขท่านทั้งหลายทั้งหลายที่ท่านได้สุขที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสัพเพสัตาย์ซาเพสตาย์ซาทั้งหลายทั้งหลายที่เกิดเป็นอันดช้าที่เกิดเป็นอันดช้าที่เกิดเป็นชลาผู้ช้าที่เกิดเป็นชลาผู้ช้าที่เกิดเป็นสังเสตช้าที่เกิดเป็นสังเสตช้าที่เกิดเป็นโอปปาติกาที่เกิดเป็นโอปปา จงมารับกุศลผลบุญจงมารับกุศลผลบุญให้ทวนทั่วทุกตัวเธอให้ทวนทั่วทุกตัวเธอ